ยา ยา เดี๋ยวนี้ ทำอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ เฮ้ย ยา
เวลาที่ต่างกัน
ไอ้ เหี้ย เอาคืนไป
เดี๋ยว เฮ้ย
คำสาป
คำสาปเอ๋ย มือเป็นแค่วัตถุดิบในการตบตี หมายความว่ายังไงกันแค่การตกกระทบก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้เฮ้ย
ไม่ได้สับเปลี่ยน
มันไม่ได้สลับตัวงั้นเหรอ
น่าเสียดายจริงๆนะ
ก็แปลว่า แต่ฉันทำมันไม่ได้หรอก
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ชิบ
ไปคุยกับลาบมะม่
หายแล้วไอ้เหี้
วง
ยไม่
แบ็ค
จ้า
ยา ยา แบ็ค ยา ยายา
สต็อกมนุษย์ดัดแปลง
ฉันยอมเลย
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ฉันจะคืนนาย
ขอยอมรับเลยว่า แก เก่งใช่ย่อยนะ แต่ยอมว่า ค่าก๋วยเตี๋ยวในนี้แกมาทวงเงินเอาคืน
ฉันก็แค่จะฆ่า
ค่าก๋วยเตี๋ยวที่แกยืมไปนะ
ถ้าเกิดมาอีกในฐานะ
ไปคืน
ตัวใหม่ ก็จะฆ่าเจ้านี่ด้วย
มาฮิโตะ
ต่อให้เปลี่ยนชื่อ
อ๋อ แต่ตอนนี้ฉันก็อยากจะอัดแก ตอนนี้แกเป็นเกย์ก็ตามก็จะอัดแก ตอนแกจะเกิดเป็นชาติหน้าหรือพี่จะเกิดเป็นลิมูลูหรือเกิดเป็นอะไรก็จะฆ่าแก มันจะเกิดเป็นอะไรมันจะเกิดเป็นอะไร มันจะเกิดเป็นลูกกูกูจะเตะลูกตัวเองเลยคนไม่ชนใจ แกตาย คืออะไรกูจะต่อย ต่อยต่อยจนตาย ไม่มีข้อยกเว้น กองอาณาเขต หิมะ การต่อย
อย่าเข้ามา ปล่อยฉันไป
เฮ้ย ยูเบียว
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่จริง ไม่ อย่า อย่า ไม่ทำแบบนี้ อย่า ไม่ เราต้องหนี เราต้อง ขาฉัน ไม่นะ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม มันมาแล้วเหรอ
มาฮิโตะ
ไม่ ยูจิ อย่าทำแบบนี้เลย
ข้อเดียว
อย่า อย่า อย่ามา ไม่กลัว อย่ามา ออกไป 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 อย่าเข้ามา ใส่ก้อนหิน ตาย ตายแล้ว
ไอ้ฮับ
ไม่ ไม่ เอานี่ซะนี่ แม่เหรอ แก